วันนี้ พี่เหมียว หวาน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  จะมาเล่าเรื่องขอไข่ค่ะ <laughs> หนูน้อยพูดตามพี่เหมียวหวานสิคะ ถ้าพูดตามแล้ว จะถือว่าเก่งนะ อ่ะ พูดว่า ขอไข่ ค่ะ อ่ะ ฟัง พูดสิ อีกทีสิ ขอไข่ เก่งมาก คนที่พูดตามพี่เหมียวก็เก่ง คนที่พูดไม่ทันหรือไม่ได้พูดก็เก่ง เก่งจ้า เพราะว่าในสายตาพี่เหมียว ใครๆ ก็รู้ว่าพี่เหมียวใจดี และก็เกเรบ้าง แต่ว่าพี่เหมียวไม่เคยเกเรแบบที่เป็นเด็กไม่ดีนะคะ พี่เหมียวก็แค่หยอกเล่นนิดๆ หน่อยๆ เล็กๆ น้อยๆ น่ะ ทีนี้จะมาเล่าเรื่องขอไข่ให้ฟัง แต่ว่าก่อนที่จะเล่านะคะ เรื่องความเกเรเนี่ย ที่พี่เหมียวพูดว่าพี่เหมียวเกเร พี่เหมียวไม่ได้เกเรแบบไปเที่ยวรังแกใครนะคะ ใครที่ชอบรังแกคนอื่น พี่เหมียวไม่อยากจะพูดด้วย <laughs> ถ้าใครที่เคยรังแกคนอื่น ไปหยิกผมเขา ไปด่าเขา ไปทำร้ายเขา ไปแกล้งเขา พี่เหมียวจะไม่ให้ฟังนะคะ นิทานของพี่เหมียวน่ะ พี่เหมียวโกรธนะคะ ถ้าหนูเกเรแบบนั้น พี่เหมียวจะไม่เล่าให้ฟังหรอกค่ะ <laughs> แต่ว่าอดีตก็คืออดีต เด็กที่เคยเกเร แต่ถ้าตั้งใจใหม่นะ หนูต้องตั้งใจใหม่ว่าหนูจะไม่เกเรกับใคร จะไม่แกล้งใคร แล้วก็จะเป็นเด็กดีต่อไป เขาจะเรียกว่าหนูกลับใจใหม่แล้ว กลับตัวใหม่ ถ้าอย่างนั้นเข้ามาได้ มาฟังพี่เหมียวหวาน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  เล่านิทานให้ฟังเรื่องขอไข่ การละครั้งหนึ่ง มีไข่อยู่ หนึ่งฟอง วางอยู่ตรงไหนดีล่ะ ไข่อะเราจะเจอที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่า ไข่ใบนี้เนี่ย พี่เหมียวอะ ไปเจอ มันวางอยู่ที่ สนามหญ้าค่ะ แล้วพี่เหมียวก็เลยวิ่งไปดู พบว่ามันเป็น ไข่อยู่ใบหนึ่งนะคะ พี่เหมียวเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ พยายามดู พยายามดู และคำถามก็ดังขึ้นมาในสมองของพี่เหมียวว่า เอ๊ะ นี่มันเป็น ไข่อะไร ไข่เป็ด หรือไข่ไก่ แม่เหมียวก็มองเห็นว่าจะเป็นไข่อะไรนะ คิดว่ามันเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ไข่นกกระทาไข่นกเอี้ยง หรือว่า ไข่จิ้งจก แต่ว่าหน้าตามันก็เหมือนไข่ไก่นะ เอาเป็นว่า เป็นไข่ไก่ก็แล้วกันเพราะว่าไข่ไก่มันมักจะเจออยู่ในเล้า เขาก็เลยเรียกกันว่าขอไข่ในเล้า แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมัยเนี้ยเรามักจะเจอไข่ในไหนนะเด็กๆทายดูสิ <laughs> มันคือไข่ในตู้เย็นใช่หรือเปล่าหรือว่าอีกบางคนอาจจะตอบว่าไข่ในไหนมาคนไหนว่างคนไหนตอบได้จะบอกสิไข่ในไหน ในซุปเปอร์มาร์เก็ต <laughs> หรือว่าไข่ในไหนไข่ในนาไข่ในฟาร์ม ไข่ใน ที่ใส่ไข่ หรือว่าไข่ในไข่เจียว <laughs> ยังไงก็ตาม ถ้าเราพูดถึงขอไข่แล้วก็ เป็นไข่อะไรมันก็คือไข่ทั้งนั้นแหละนะจ๊ะ <laughs> เอาเป็นว่าไข่ใบนี้ที่ พี่เหมียวหวานเนี่ยไปเจอเข้าเนี่ย มันกระดุกกระดิกได้ กระดุกกระดิกได้ แล้วอยู่ดีๆนะคะ มันก็จะค่อยๆมีอะไร ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ข้างใน
โอ้ โอ๊ยตายแล้ว พี่เหมียว รีบกระโดดตึงกลับมาเลยกระโดดตึงกลับถอยหลังเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า อาจจะเป็นไข่วิเศษก็ได้นะ ที่มันเดินเองได้น่ะ เพราะว่ามันมีเสียงอยู่ข้างในอ่ะ แล้วจะเป็นไข่อะไร พี่เหมียวก็ไปแอบมองดูที่ตรงพุ่มไม้ใกล้ๆแล้วก็คอยมองตาโตเลย ไม่กระพริบเลย เพราะว่า ไข่มันทำท่ากระดุกกระดิกหมายความว่าข้างในมันมีอะไรบางอย่าง อ๋อ หรือว่าไข่มันกำลังจะแปลงร่าง เหมือนอย่างในหนังน่ะ หนูเคยดูหนังใช่ไหมว่ามันมี มนุษย์อะไรนะที่เขาแปลงร่างได้น่ะ หนูเคยดูแล้วใช่ไหมหนูลองตอบพี่หวานมาสิ บางคนก็บอกว่ามนุษย์หุ่นยนต์บางคนก็บอกว่าอุลตร้าแมนบางคนก็บอกว่า มนุษย์อะไรนะเยอะแยะไปหมดเลยพี่เหมียวก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างพี่เหมียวเก่งไม่เท่าเด็กๆหรอกเรื่องนี้น่ะเด็กๆเก่งกว่าพี่เหมียวเยอะ ไม่ว่าหนูจะตอบว่ายังไงมันก็ถูกทั้งนั้นแหละเพราะหนูเก่งกันทุกคนรู้เปล่า นะ คนที่ตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมาฟังเรื่องนี้ต่อ นะ กลับกลายเป็นว่า สักพักหนึ่ง พี่ เหมียวก็จะต้องกระพริบตาบ้างแหละนะคะพี่เหมียวกลัวจะตาแสบเพราะว่าพี่เหมียวจ้องเอาจ้องเอาจ้องเอา สุดท้ายไข่ใบนั้นมันก็มีรูค่ะมีรูแล้วมีอะไรแหลมๆโผล่ออกมา อีอูอะอูเอะ อ้าว เป็นคล้ายๆเป็นอะไรแหลมๆโผล่ออกมาแล้วทันใดนั้น มันมีหัวเปียกๆของสัตว์ชนิดหนึ่งปรากฏออกมา เป็นสัตว์ที่ดูมันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยนะ แล้วก็มันก็ทำให้ไข่นั้นแตกออกมาเป็นสิ่งเสี่ยงแล้ว ก็พบว่าในนั้นเป็น สัตว์ชนิดหนึ่ง ที่ตัวเปียกๆแล้วก็ มันเหมือนตอนที่หนูไปอาบน้ำแล้วโดน น้ำเปียกๆแล้วผมมันก็ยังไม่ได้เช็ดก็จะเป็นแบบนั้นนั่นแหละเพราะฉะนั้นเขาก็ออกมากลายเป็นว่าเป็นลูกไก่ ลูกไก่เพราะเดินออกมาได้ข้างนอกเขาก็สะบัดสะบัดสะบัดตัวแล้วก็หันมามองที่พี่เหมียวอย่างช้าๆสักพักหนึ่งเขาก็ เริ่มจะแข็งแรงขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ค่อยๆเดินกระโผลกกระเพลกมาหาพี่เหมียว แล้วเชื่อไหมว่าเขาเรียกพี่เหมียวว่าอะไร เขาเรียกว่า จิ๊บจิ๊บมัมมี่มัมมี่ <laughs> พี่เหมียวน่ะสุดที่จะ ภูมิอกภูมิใจที่สุดในโลกเลยแหละ ถึงแม้ว่าพี่เหมียวจะมีลูกแล้วนะ แต่พี่เหมียวก็อยากจะมีอีกนะ <laughs> เป็นลูกไก่ตัวเล็กๆ แล้วไก่ตัวนั้นก็เรียกพี่เหมียวว่ามัมมี่มัมมี่อ้าวตายจริง ถ้าอย่างนั้นนะพี่เหมียวก็เอามาเลี้ยงได้ดีไหม แต่ว่า ความเป็นจริงก็คือความเป็นจริง ทันใดนั้น พี่เหมียวก็มองเห็นแม่ไก่ตัวหนึ่ง เดินมาที่ลูกไก่ตัวนั้น แล้วเขามองหน้าพี่เหมียว ด้วยความไม่พอใจ เขาคิดว่า พี่เหมียวต้องไปขโมยลูกเขาของเขามาแน่นอนเลย ซึ่งพี่เหมียวไม่ได้คิดว่าจะขโมยแต่ตอนแรกคิดว่าจะเอามาเป็นลูกแต่ว่า มันก็คล้ายกับจะขโมยนั่นแหละว่าไปแล้วนะ อ่ะยอมรับ ก็ได้ ว่าพี่เหมียวอ่ะ พลาดคิดผิดไป ว่าจะไปเอาไก่ตัวนั้นมาเป็นลูกของพี่เหมียวเอง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ของใครก็ต้องไปเป็นของคนนั้นเขาเป็นลูกของแม่ไก่ก็ต้องคืนให้แม่ไก่ พี่เหมียวก็เลย ก้มศีรษะลงติดกับพื้นดินใส่แม่ไก่แล้วก็บอกกับเขาว่าเมียว เมียว เมียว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  แม่ไก่จ้า พี่เหมียวผิดไปแล้วพี่เหมียวไม่คิดจะขโมยลูกไก่ของ แม่ไก่มาหรอกนะจ้าเอาคืนไปได้เลย แม่ไก่ก็มองหน้าพี่เหมียวอีกครั้งหนึ่งด้วยความ คิดอยู่ในใจว่า คงจะอภัยให้อยู่หรอกเพราะเขาไม่ได้ทำร้ายลูกของเรา ทันใดนั้นแม่ไก่ก็เลย ผงกหน้า รับ การเคารพจากพี่เหมียวแล้วก็ค่อยๆ เดินนำหน้าลูกไก่ ตามให้ตามไป นะ ซึ่งลูกไก่พอเห็นหน้าแม่แท้ๆของตัวเองแล้ว ก็หันมาขอบคุณ พี่เหมียวแล้วก็แกว่งหางเสียนิดนึงบอกว่าคล้ายๆกับจะพูดว่าขอบคุณ แล้วพี่ก็มีเสียงเล็กๆออกมาว่าจิ๊บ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 แล้วเขาก็วิ่งตามแม่ของเขาไปอยู่อย่างมีความสุข ขอไข่ ลองพูดตามพี่เหมียวหวานดูสิคะขอไข่ ขอไข่ ขอไข่ ดีมากเก่งกันทุกคนนะคะคนที่ไม่เกเรก็จะได้คะแนนเต็มคนที่เกเร ต้องเลิกเกเรถึงจะได้คะแนนนะคะ รักเด็กๆนะคะ รักหนูจ้าบ๊ายบาย